สวัสดีค่ะ เก๋จากบริษัท วี บี Engine Impact นะคะ วันนี้เก๋อยู่ที่ร้านคลีนิคเกษตรนะคะ จังหวัดราชบุรี ร้านคลีนิคเกษตรเป็นตัวแทนขายเครื่องยนต์ของ Tazawa นะคะ จะอยู่ติดริมถนนเพชรเกษม วันนี้เก๋จะพามาดูว่าร้านคลีนิคเกษตร มีเครื่องยนต์ของ Tazawa รุ่นไหนบ้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Tazawa R นะคะ ตัว เจ็ด แรงมือดึงค่ะ แล้วก็ถัดมาเป็นตัว Tazawa Pro นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Tazawa Pro นะคะ ตัว สิบหก แรงนะคะ เป็นตัวกุญแจสตาร์ทค่ะ แล้วก็ถัดมาจะเป็น All New Tazawa X นะคะ สิบแปด แรงมือดึง ถัดมานะคะจะเป็นตัว สิบแปด แรงค่ะ ตัวมารีนตัวนี้จะเป็นรุ่นกุญแจสตาร์ทค่ะ เป็นเหมาะสำหรับเครื่องเรือนะคะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นตัว สิบแปด แรงนะคะ มารีนค่ะ ตัวนี้เป็นมือดึง แล้วก็ถัดมาเป็นตัว ยี่สิบสอง แรงนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวมอน